คุณยายแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่ครับ
นางเยาวรีแป้นแก้ว
อายุเท่าไหร่ครับ
ทุกวันหกสิบแปดหกสิบเก้าแล้วจ้ะ
อยู่ที่ไหนครับ
จะอยู่บ้านตรงนี้เลยจ้ะ หมู่สองนี่เลยจ้ะ
เอ่อ อยู่สองตำบลอะไรครับ
ตำบลสวาย
อ๋อครับเดี๋ยว
บ้านตารอดตำบลสวายนี่จ้ะ
อ่ะครับแล้วขอถามนะครับว่าพอจะทราบประวัติที่มาความเป็นมาของการเรือมอันเรไหมครับว่าใครเป็นครูผู้สอนคนแรกของบ้านสวายครับ
คือคุณครูดารารัตน์สุขศิลป์
อ๋อครับเป็น เป็นครูคนแรกที่นำมาสอนคุณยาย
จ้า คนแรกในตำบลสวายเลยจ้ะ
อืม แล้วคุณยายนี่เป็นนางรำ รุ่นไหนครับ
โอ้ยจำไม่ได้หลายปีมาแล้วตั้งแต่ยายอายุ
อืม
สิบหกสิบเจ็ด
อ๋อ
อันนี้มันเท่าไหร่แล้วหกสิบเก้าแล้ว
ก็ รุ่นแรกเลยไหมครับ
จ้ารุ่นแรกเลยจ้ะ
แล้วเคยไปแสดงไป ออกงานที่ไหนบ้างไหมครับ
ออกทุกงานเลยจ้ะไม่ว่า ผ้าป่ากฐินผ้าป่าตามวัดตามวาตรงไหนปราสาทอะไรก็เคยไปหมด
อ๋อแล้ว คุณยายพอจะจำได้ไหมครับว่า เอ่อท่ารำ เนี่ยเป็นยังไงครับเป็นท่ารำยังไงจำได้บ้างไหมครับ
จำได้หมดเลยจ้ะ
อ๋อ
คนที่เขาก็ไม่ค่อยจำแต่ยายจำได้หมดเลย
อืมครับ แล้วคุณยายได้สอนรุ่นหลานๆรุ่นลูกบ้างไหมครับ
สอนจ้ะสอนเด็กนักเรียนมารำตอนเทศกาลวัดแสงบุรพาก็รำทุกปีแต่ช่วงโควิดนี้แหละไม่ได้มา
อ๋อครับ
ช่วงเทศกาล เข้าไอ้เขาทำอะไรเจดีย์ทรายน่ะ
ครับ
รำทุกปีเลยจ้ะ วัดแสงบุรพา
เอ่อแล้วรุ่นยายนี่พอจะจำได้ไหมครับว่ามีใครรำอีกบ้าง
คนที่รำอยู่ทุกวันก็คือยายชโลนโคกสนวนยายแนงน้อย แล้วก็ยาย แล้วก็พวกที่จับมารำสอนใหม่ก็พวกยายไพยายดำ นี่แหละรำตามวัดแสงแล้วก็เด็กนักเรียนสองสามคนไม่รู้จักชื่อเขา
อืมครับ
มาซ้อมอยู่ที่บ้านยายโอ๊กตะซอยนี่แหละเขามีเครื่อง
อ๋อครับ
ก็เลยใส่รำทุกวัน แต่ช่วงโควิดนี้แหละไม่ได้ไม่ได้รำสองปีมาแล้วสองปีหรือสามปีเนาะเจดีย์ทรายน่ะ
แล้วเพลงนี้เป็นเพลงแบบไหนครับ
เพลงสดเลยจ้ะ
อ๋อ ยังพอมีอาจารย์นักดนตรียังยังอยู่บ้างไหมครับ
อยู่ทุกคนเลยจ้ะเพลงสด
อืม
แต่คนเก่าคนแก่ก็แกก็เสียไปแล้วแต่ยังดูรุ่นใหม่เขาก็ ทำได้
อ่า
ตาทอกก็อยู่อะไรก็อยู่
อ่าครับ
ตาโพดแกก็ยังอยู่ตาโพดแกก็สอนเด็กมาอีกสองสามคนเขาก็เป่าปีได้หมด
ครับ